อะไรอะอยู่ๆก็มีเจ้าของเกมนะครับ มาพิมพ์อะไร thank you อะไรนะ อะไร <laughs> อะไรอยู่ๆก็มาครับ ตอนนี้คือสิบโมงเช้าพี่อะไรพี่ดีดอะไรมา โอ้โหน่าจะสูบมาแน่นอนนี่สูบมา <laughs> วันเสาร์ทีหนึ่งวันพุธทีหนึ่งวันพุธอีกทีหนึ่งตอนตอนอ่าตอนสิบโมงพี่ดีดใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้อะไรสักอย่างอะแดงๆ ซึ่งอ่านี่อีเวนต์ ยู เอฟ โอ ผมก็จะมา dupe ไอ้เจ้าตัวนี้เล่นๆ Keep it on the low from the admin but อะไรอะเกิดอะไรขึ้น <laughs> พี่เป็นอะไร คือผมเนี่ยจะมาทดสอบโอ้ยคือผมจะมาทดสอบอันนี้ครับ ว่าผมใส่ไปแล้วมันจะหายไหม We are going have crazy party อ่าอ่าฮะใน after the update ฉันเนี่ยกำลังจะบ้ามากเลยนะ แต่ก็จะมีอะไรที่แบบบ้าคลั่งหลังจากที่อัปเดตในวันอาทิตย์เสร็จแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะบ้าขึ้นไปอีกนี่ครับ เอาง่ายคือสูบนั่นเองสูบม้า โอเคโอเค ฉันต้องการที่จะกลับไปทำงานอ่ะ ครับผมพี่ทำงานได้ดีมาก ฉันรักพวกคุณ โอ้โห อักษรแดงแป๊ด <laughs> แต่ว่าบอกว่ารักผมเนี่ยนะ แปลกๆ <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่ โกรธเกรี้ยวมากแบบ คิ้วขมวด แต่บอกรักเราอยู่ตอนนี้วัด คนสร้างเกมเกมนี้เขาดีดแน่นอนเนี่ยเนี่ยสูบม้าแน่นอน อย่าง <laughs> ที่บอก <laughs> สูบม้าแน่นอน คือพี่แกอัปเดตไม่หยุดเลยอ่ะ พี่แกเกิดอะไรขึ้นไม่หลับไม่นอนนะ โอ้โห เรียกว่าสูบเต็มกราฟเลยครับอันนี้ อืม อ่ะทุกคนไป ก่อนที่เราจะว่าอะไรกันหรือว่าจะไปหาตัวเพิ่มนะครับ หรือว่าจะ duplicate เจ้าตัวนี้เพิ่มผมไม่กล้า dupe นะเดี๋ยวโดนแย่งเหมือนคลิปก่อนอีก <laughs> เดี๋ยวผมโดนแย่งขโมยโดนขโมยจากคลิปก่อนอีก เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ วี ไอ พี ส่วนตัวดีกว่า แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราทดสอบไปดีครับ lucky เราเต็มหลอดเรียบร้อยนะฮะ ถ้าเราอยากจะให้เลเวลของน้องแบบอ่ะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้หายากสุดเลยเนี่ย ถ้าผมใส่เข้าไปเนี่ยมันจะหายไหม ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบกับน้องตัวนี้ <laughs> ตาม่วง ตาม่วง พร้อมหรือยัง ม่วงอย่าออกมาเป็นแท็กเตอร์เด็ดขาดนะฮีฮีชุดเฮลเลเวลสอง เราจะช่วยเรื่องเลเวลวะโอ้ได้เลยครับ ผมก็กำลังทดสอบเรื่องเลเวลพอดีเลยครับอ่าคุณนักสร้างเกมแอดมิน เอาละผมจะลองดูทุกคน อาเจ้าม่วงอย่าออกมาเป็นแท็กเตอร์ ผมขอแค่นั้น ไม่ได้ขออะไรมากมาย โอเคเวลเจ็ดสิบ <laughs> เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ โอเค สูตรนี้ใช้งานได้ โอ้ มันไม่หายทุกคน คือแนะนำว่าอย่าใส่ตัวอื่นลงไปนะไม่งั้นแตกสลายเป็นแทรกเตอร์แน่นอนนะครับ <laughs> โอเคผมรู้วิธีการอัพเลเวลแล้วครับทุกคนแต่ว่าต้องรอ lucky เยอะๆหน่อยนะแล้วก็ผมแนะนำว่าให้เจ้าตัวนี้เนี่ย โอ้โหเจ้าตัวนี้เนี่ยสักหนึ่งเวลหนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบได้ไหมอ่าเราอัพแบบเท่าที่ผมจะอัพไม่ไหวอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะไปใส่นะครับในรอบหน้าเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราเจอกันแล้วก็อีเวนต์น่าจะมาพอดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรา duplicate กันต่อ <laughs> แล้วก็อัพเจ้าตัวนี้นะครับไปเวลตันด้วยนะครับประมาณนั้นนะเราจะเล่นแบบนี้โอเคเจอสูตรอะไรคือแบบครบถ้วนเรียบร้อยนะครับตอนนี้พร้อมเล่นแล้วนะทุกคนใครที่แบบงงๆหรือว่าอยากรู้เทคนิครับเนี่ยกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะอู้ผมลอง <laughs> หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ dupe dupe ยังไงหรือว่าใส่นี้ก็ทดลองเมื่อกี้เลยว่าได้นะเออถือว่าผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนนี่แหละนะครับผมไม่ได้รู้มาก่อนไม่มีใครทำคลิปบอกด้วยนะเพราะเพิ่งอัปเดตมาด้วยนะทุกคนก็เลยแบบเออ มั่ว <laughs> มั่วพร้อมกับทุกคนนี่แหละโอเคทุกคนผมไปเซิร์ฟวีด้วยพอทีเซิร์ฟสาธารณะ อย่า warp เราไปอีกได้ไหมอ้าโอเคโอเคสงบศึกขึ้นเยอะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวรออีเวนต์นะครับ duplicate กันต่อ เฮ้ยสนุกนะ <laughs> มันๆเลย see you ครับเอาละครับตอนนี้ยี่สิบวินาทีนะครับกับเซิร์ฟ วี ไอ พี โอเคชั่วโมงหนึ่งได้เวลาฟาร์มเวล เปิดเสียงนะครับเตรียมพร้อมในการ duplicate นี่ครับ <laughs> อ่าได้เวลามันละ โอเคผมไปเตรียมการเลยแล้วกัน โอเคไป มาแล้วครับ มามันแล้วครับ <laughs> duplicate กันหน่อย บูมเรียบร้อยครับผมแบมใส่ลงไปครับใช้สูตรเดิมครับทุกคนไปกลับไปกลับนะค่อยๆค่อยๆเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครนะไม่ใช่ว่ามีผีมาจิกตัวผมนะ <laughs> มีผีมาจิกตัวที่ผมฟ้องกรมแรงงานนะครับอะไรเด้ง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 ทำไมเด้งเด้งโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเย็นเย็น โอเคโอเคโอ้โหคลื่นระเบิดระเบิดจัด คลื่นระเบิดระเบิดจัด โอเค cooldown สามสิบวิต่อหนึ่งรอบนะครับ โอเคได้อยู่อ๋อนี่คือเป็นคลื่นมันนี่ครับทุกคน เฮ้ยอะไรอะ บอบดีโลดระเบิดโลกมาระเบิด <laughs> ระเบิดโลก วี ไอ พี ของเรา จะทำลายเราเลยนะหนึ่งวิหนึ่งวิ cooldown เสร็จแล้ว ไม่ติด dupe เลยโอเค it's okay นะครับเพราะมันยากมากนะครับจากคลิปก่อนทุกคนติด dupe ไปประมาณห้ารอบอะภายในรอบเดียวอะ <laughs> กลับไปดูกันได้นะครับติด dupe ห้ารอบติดอะนะครับโอ้โหบ้าจัดโอ้วันนี้ดวงไม่มาก็ไม่แปลกแต่วันนี้ topic ของเราเนี่ยคือเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเวลตันใช่ไหม <laughs> นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของแถม นะครับไม่ใช่อะไรผมอยากได้เพิ่มนะ <laughs> ผมอยากได้มาเพิ่มนะครับสำหรับการ duplicate เอาตัวเพิ่มเผื่อได้แจกน้องๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับโอเค ติดเถอะ โอ้ เต็มบ้านแน่เอาเงี้ย <laughs> แล้วดู dupe dupe มาเวลเท่ากันด้วยนะทุกคนเฮ้ยจริงๆแล้วผมควรเตรียมการ ให้เวลเข้าสูงๆผมซัดเลยครับนี่คือสูตรครับทุกคน เห็นไหมทุกคนเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าติด duplicate นะตัวเราจะเก่งขึ้นแบบสุดๆหยุดไม่อยู่อยู่ไม่โอ้ยอยู่ไม่หยุดอ่ะ อ๋อแต่ว่านี่คือกลายเป็นอ้าวกลายเป็นเวลไม่ กลายเป็นเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าเดิมป่ะเอาใช่ครับทุกคนโอ้ อ๋อโอเคอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์อ่าบทกฎใหม่นะครับเป็นกฎของบทใหม่เอ้ยอะไรบทของกฎเงื่ออะไร <laughs> เป็นกฎใหม่ก็คือ เวลที่ตันที่สุดนะครับของ เอ ที เอ็ม ที่รับได้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั่นแหละแต่ว่าจะออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ เพราะฉะนั้น โอเคเราไม่สามารถ duplicate เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเต็มบ้านได้ภายในรอบเดียวคือเราจะต้องแบบเอามาใส่ตู้ lucky เนี่ยรัวๆครับทุกคนโอ้โหต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้โหไม่งั้นคลิปนี้คือเราได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลเวลเนี่ยจะได้ให้ทุกคนดูนะครับว่าเขาโกงกว่าเพื่อนๆแค่ไหนนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ไม่ใช่ buff อ่าเขาเรียกว่าอันนี้ติด buff มันนี่นะมันนี่เนี่ยไม่ได้เก่งสุดแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นอ่ายูโอก็ไม่ใช่เก่งสุดแต่ว่าจะเก่งสุดเป็นลัคกี้เนาะทุกคนผมยังหาไม่เจอนะครับเป็นตัวที่ระดับโลกเขาใช้กันนะฮะหาไม่เจอถูกต้องแล้วนะครับ <laughs> ระดับโลกเขาใช้กันนะทุกคนไม่มีทางที่จะหาเจอง่ายๆแน่นอนนะครับในประเทศไทยถ้าผมหาเจอเดี๋ยวมีคลิปให้ดูกันแน่นอนนะครับขอโทษด้วยนะตอนนี้คือหาไม่เจอจริงๆผมหามา ตั้งแต่ตีห้าตอนนี้คือสิบโมงอะนะครับ <laughs> ไม่สิตอนนี้คือสิบเอ็ดโมงครับทุกคนต้นคลิปไปก็คือสิบโมงใช่ไหมนี่ผ่านมาชั่วโมงนึงนะครับในการที่ผมรออีเวนต์นะทุกคนก็คือไม่เจอเลยนะครับไม่ว่าจะไปกลุ่มไหนก็แล้วแต่พึบอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมไปตลาดมืดของฝรั่งด้วยนะครับไม่เจอ what <laughs> ขนาดประเทศเขาอะคือผมยังหาไม่เจอเลยจะไปรับแบบจากต่างประเทศก็ไม่เจอ <laughs> คือแบบคนระดับโลกเขากักกันมากอะกักไม่ปล่อยอะทุกคนไม่มีใครปล่อยเลยคือผมยอมซื้อราคาแบบอ่าหลักเกือบพันก็ได้อ่าหลักพันก็อาจจะได้นะทุกคนเอามา dupe ต่ออะไรเงี้ยคือเขาไม่ปล่อยเลยจริงๆโอ้โห ไม่รู้ว่าทำไมถึงกักขนาดนั้น <laughs> ก็คือไม่ไม่อยากให้ใครติด top โลกยกเว้นตัวเองครับทุกคนนะครับคนต่างชาติก็เลยแบบไม่ไม่ปล่อยเลยทุกคนนะครับหาไม่เจอเลยเดี๋ยวถ้าผมหาเจอเดี๋ยวว่าผมจะเอามาให้ดูนะครับถ้าติด lucky เวลเต็มจะเป็นไงและเดี๋ยวเราจะไป duplicate กันแต่นี่คือสูงสุดแล้วแหละนะครับมันนี่ก็คืออันดับสอง ใช่ไหมอันดับสองโอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจตัวติดลบอันดับสองนะทุกคนมันนี่เนี่ยอัน buff อันดับสองส่วน lucky คืออันดับหนึ่งเนาะเฮ้ยหรือว่าแฮกเกอร์เก่งกว่ามันนี่กับแฮกเกอร์ไหนเก่งกว่า รู้สึกว่ามันนี่เนาะแฮกเกอร์ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ยังไม่ได้ทดลองทีนะครับเกมนี้เราก็ยังไม่รู้ลึกนะครับแบบนี้แหละตอนที่เราไม่รู้ลึกแบบนี้แหละมันนะกำลังมันเลยล่ะ <laughs> เอาอ้าโอเค โอเค เฮ้ย อ๋อได้แจ็คพอตได้เงินคูณห้าแต่ไม่ขยับเลย <laughs> ไม่ค่อยมีประโยชน์ถ้าไม่ใช่ dupe คือไม่มีประโยชน์นะครับตัวที่ผม dupe ได้ในวันนี้หรือว่าเต็มบ้านเนี่ย นะครับตัวเก่าๆผมจะโละทิ้งให้หมดแล้วก็เอาเป็นตัวที่เทียบสุดเนาะแล้วตัวนี้ก็จะแจกเด็กๆนะครับแต่ว่าผมยังหาตัวอย่างที่ว่าก็คือหาไม่เจอนะครับ ซึ่งผมอยากรู้มากเลยถ้าตัวที่ติด lucky แล้วแบบ โอ้โหเวลเต็มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทั้งบ้านผมจะติด top โลกได้หรือเปล่าผมคิดว่าได้นะทุกคนนะ <laughs> มันจะเวอร์มากทุกคน คือถ้าผมติด top โลกได้นี่คือโอ้โห คนไทยคนแรกนะครับมาเดี๋ยวเราจะพยายามกันนะครับ โอเคส่วนวันนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมรออีกชั่วโมงนึง <laughs> เวลเราโดนระเบิดทิ้งไปแล้วอ๋ออย่างหนึ่งมี skin บ้านด้วยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอ๋อ ผมไม่รู้ว่าผมพูดหรือยังนะครับคือราคามันค่อนข้างที่จะกระฉุดกระฉีดนะตอนนี้ <laughs> ต้องการกันให้ควักทั้งตลาดนะครับตอนนี้แน่นอนว่าร้านเรานะครับ iucc หรือว่า iucc Shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะไม่รู้ว่าต้นคลิปผมโปรโมทหรือยังนะครับขอนิดนึงนะทุกคนนะสนใจก็เราไปเดินเล่นกันได้นะครับร้านผมเองนะฮะโอ้ยโอ้ยซึกแซกซึกแซกมันเกือบโดนเกือบโดนครับหนึ่งสองสาม โอ้ไม่ติดครับไม่ติดทุบแบม ไม่ติดอะไรเลยครับ <laughs> เงิน refund ก็ไม่ได้อ่าที่ผมใส่เมื่อกี้นะครับ นี่นี่ตู้นี้ตู้นี้ ตู้นี้ครับ สี่สิบรอบ <laughs> ยากจัด คือมัน duplicate เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยไม่ได้นะครับเมื่อกี้ทดลองแล้วโอ้ยาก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 แต่ผมก็พอคิดสูตรออกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกัน <laughs> ตอนที่ผมได้ตัว top โลกมาจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่า ที่ผมอยู่ในสมอง ไอ คิว สามหมื่นล้านของเรานะครับ จะทำยังไงให้แบบเวลตันเต็มบ้านภายในแบบไม่ต้องใส่ตู้สี่สิบรอบอะแค่แบบรอบเดียวก็อาจจะเต็มได้เลยเวลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็อาจจะเต็มบ้านได้เลยอะไรอย่างงี้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่ผมหาเจ้าตัว top โลกให้เจอหรือว่าตัวเนี้ยทางบ้านก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะทั้งหมดสี่สิบตัวโอ้โห dupe กันอีกโอ้โหหลายวัน <laughs> นะครับหลายวันแน่นอนอุ้ยยัง รู้สึกว่ายังได้อีกรอบนึงทุกคนโอเค โอ้รอบก่อนติดไปห้ารอบติดได้ไงครับทุกคน <laughs> ดวงดีเกินไปอ่ะนั่นอันนั้นคือแบบ โอ้บุญหมดแล้ว เรียกว่าดวงหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ผมกลัวเขาจะหมดเวลาแล้วเขาจะไปเลยปะ ผมกลัวเขาหมดเวลาทุกคนเดี๋ยวผมถอนออกดีกว่าคือ cooldown มันยังอีกเจ็ดวิอ่ะซึ่งมันจะเหลือแค่หนึ่งวิทุกคนถอนออกถอนออกโอเคถอนออกก่อนผมถอนออกนะเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติเนี่ยพายุมาแบบนี้ปุ๊บแล้วตู้มันหายไปเลยเนี่ยหายไปเนี่ยคือมันหายไปเลยนะโชคดีจังที่เราถอนออก <laughs> โอ้โชคดีที่โชคดีมากเลยที่ตัดสินใจถอนออกไม่งั้นหายไปแน่นอนครับมันนี่เราโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับอีกหนึ่งชั่วโมง อ่ะตัวนี้ ไม่น่าเลย <laughs> เอาแต่ว่าก็ทดลองให้ดูนะเออก็ดีละ ไม่งั้นไม่รู้โอเคเจอกันครับทุกคนเอาละตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง โอเคถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมากนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเอาเวลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยไปยัดแบบเต็มสูบเนี่ยครับตรงนี้และก็ห้ามนะครับห้ามห้ามใส่ตัวเด็ดขาดโอเคสามสูงหนึ่งพร้อมยังไปลั่นเลยบัมเรียบร้อยครับ <laughs> อ๋อจริงๆคลิปเรามีแค่นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแถมการ duplicate ให้อีกนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยเวลจะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างด่วนเอาล่ะเพราะฉะนั้นเอาเอาไปเก็บ <laughs> โอเคโอ้โหดูพลังครับมากกว่าตัวเดิมนะครับสองเท่าตัวอันนี้คือ ดี วาย เหมือนกันนะแต่ว่านี่คือ ดี วาย ยู เอฟ โอ นะครับอันนี้คือ ดี วาย ตัวใหม่ล่าสุดนะครับติดมันนี่เก่งกว่าสองเท่า ดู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 เงินเพิ่มทีโอ ทีละหมื่นแปดหมื่นแปดเหรียญเงินอะ โอ้โห บอกตัวนี้ถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับ อ่าน้องหมีอ่ะน้องหมีอ่ะเดี๋ยวดูดิ ครับผมที <laughs> ทีละสี่สิบบาทอ่านี่ทีละสองแสน <laughs> ดูนี่เพิ่งได้สามร้อยอันนี้เกือบล้านแล้วเห็นไหมทุกคนเลเวลสำคัญมากๆนะครับ หมีตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามเวลนะครับแต่ว่ามันหันแค่ยี่สิบเวลแต่ใช่ครับดูพลังคือต่างกันฟ้ากับเหวนะครับ <laughs> เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยคือสำคัญนะทุกคนควรจะทำให้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลเวลเนี่ยทุกตัวนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับคือมันต้องใช้สูตรที่ผมค้นหาเท่านั้นนะเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเก่งถึง top โลกเนี่ยตอนนี้คือ ยี่สิบห้า บี ใช่ไหมคือถ้าเอา สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยอัพแค่เจ้าตัวอะเอาเจ้าตัวที่แบบอัพเกือบเต็มเนี่ย อ่าเช่นตัวนี้อ่ะอัพไป อัพไปเนี่ยสักพักมันก็จะขึ้นเป็นพันล้านแล้วนะทุกคนซึ่งอันนี้เขามีแค่หมื่นล้านเองมันไม่พอนะครับอะไรนะเดี๋ยวนะคนสร้างเกมเข้ามาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือตอนเที่ยงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้สีแดงๆเมื่อกี้อย่าบอกนะคนสร้างเกมอีกแล้วใช่ไหมนี่พี่ เต็มกราฟแน่นอนครับพี่แกสูบม้ามาแน่นอนอันนี้ <laughs> มาทุกเวลามาทุกเวลาจริงๆ <laughs> กระทั่งผมเล่นไปแล้ว อ่าโอ้โหตั้งแต่ตีห้าตอนนี้เจ็ดชั่วโมงพี่แกก็ยังอยู่และทำให้ดูโดนขึ้นแล้วไม่ตายแล้วครับตอนนี้ว้าวดีใจมากเลยครับโอ้ขอบคุณครับผม <laughs> พี่แกมาอีกแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนเอาตัวที่หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้ครับทุกคนอะไร reset teleport lucky box เพราะมันน่ารำคาญอะไรอ่ะ อ้าว <laughs> ทำไม เฮ้ยกลับมาก่อนตาย ตายแน่ๆเฮ้ยตัวตัวดีวายผมเฮ้ยเฮ้ยตัวหายากสุดผมเฮ้ย พี่ <laughs> พี่อันนี้มันโอ้ โอ้มันเด้งเกินนะโอ้โหโอ้โหแล้วอีเวนต์มาตอนที่แอดมินมาอย่างนี้ยากกว่าเดิมสิบเท่ายากกว่าเดิมสิบเท่าอ๋อ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วพี่แกมาตอนนี้ซวยแล้วครับ แน่นอนว่าซวยของเราเนี่ยคือยังไม่ทันโดนเลยอะ โอ้ โอ้ แย่แล้วครับแบบนี้แย่แล้วครับแบบนี้ขึ้นแรงเกินไปครับ <laughs> แบบนี้ แบบนี้แย่แล้วครับโอ้โหมีขึ้นยางยืด ขึ้นลูฟี่ ดูไปเขียนไหมไม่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 ติดดุ๊บแต่พี่แกมีอะไรมาเต็มเลยเนี่ย โอ้โอ้โอเคโอเคหลบหลบ <laughs> ดูขึ้นแท่งเข้ามาครับ อ๋อติดดุ๊บติดดุ๊บ <laughs> ใครที่ไม่ทันอัปเดตนี่คือไม่ต้องเสียใจไปนะครับคือพี่แกดีดนั่นเองนะครับ <laughs> แล้วไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะไม่แปลกนะครับทุกคนถ้าทันอ่ะแปลกถ้าทันคือว่างเหมือนผมนี่แหละ <laughs> วันนี้ ถือว่ามาซัดเกมนี้แบบดูเดือด เอาให้คือว่างซึ่งเห็นพี่แกบ่อยมากก็ดีนะครับเกมนี้เรียกได้ว่า active อยู่ตลอดนะครับแต่บางทีพี่แกก็ซัดอะไรมาขึ้นอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ขึ้นแต่ละอันอะไรบ้างเนี่ยพี่แกก็เกินไป โอเคติด dupe แล้วครับโอ้โหสวยงามครับทุกคนโอเคขึ้นแบบ <laughs> ยางยืดขึ้นลูฟี่โอ้เจ้างูเจ้างูเจ้างูโอเค โอเคไม่ติดครับไม่ติด dupe แต่ติดหมุนแทนอะไร <laughs> อะไรเนี่ยเลิกหมุนเฮ้ยเฮ้ย หยุดหมุน โอ้ หลบละอ่ะหลบก็ได้ครับ โอ้ดูทุกคนดูคลื่นดิ <laughs> แอดมินมาทีเดียว คลื่นครั้งกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าทำไมเด็ดอ่ะทำไม lucky เรา <laughs> ทำไม lucky เรามัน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 เต็มหลอดล่ะเมื่อกี้เราเพิ่งไอ้นี้เองไม่ใช่เหรอทุกคนเอ๊ะ what อ๋ออย่าบอกนะพี่แกจะเปลี่ยน meta ใหม่ ไปไหนแล้วเนี่ยเอามาอัพเวลหน่อยดิ โอเคทุกคน อัพเวลก่อนอัพเวลก่อนเอาไปเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะทุกคนมาได้เวลตันนะครับโอเคประมาณนี้ พี่กลับมา โอเค เอายัดใส่แล้วก็ ซัดเลย โอเค <laughs> โอเคเรียบร้อยครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับปั๊มติดไหม ไม่ติดอะไรเลยรอบนี้ <laughs> เงียบสนิทมีโอกาสป่ะมีโอกาสหรือเปล่าสุดๆเนี่ยเซเชียลถือว่า มันไม่เทียบสำหรับเราอีกแล้วโอเค duplicate หนึ่งรอบเรียบร้อยเออไม่ไม่ dupe สีอันนี้ไม่ติดเนาะ ดวงล้วน ล้วนเงยแจ็คพอต โอเค โอ้ double เงินครับรอบนี้เอาละ เฮ้ยเกือบได้เกือบได้ทุกคนรอบนี้ ไม่ติดอะไรเลยครับทุกคนดูขึ้นอะไรบ้างไม่รู้ตอนนี้ดูเลย เยอะมากครับ อ่า wave เล็กดอมโหมดเนี่ย end แล้วนะตอนนี้อะล่ะอ่าขึ้นกลับมาค่าเหมือนเดิมโอเคครับ ค่าอย่างน้อยก็ดีกว่าเด้งไปมานะแอดมิน <laughs> เด้งไปมานี่คือ ทรงตัวไม่อยู่คือจบตรงนี้คือสวยเรียบร้อยนะครับแต่ถ้ามาอีกมา โอ้ยเกือบไป <laughs> ขึ้นข้อความแต่ว่าเป็นให้เงินแทนครับ โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเวลสูงสุดเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับก็คือจะทำเงินมากกว่าเจ้าหมีน้อยเนี่ย ห่างกันอันนี้คือสามบาทต่อวิอันนี้คือ หนึ่งพัน ครับ <laughs> ห่างกันร้อยเท่าสี่ร้อยเท่าครับเก่งขึ้นประมาณ สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> สี่พันเปอร์เซ็นต์ เก่งขึ้น สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเรา duplicate ได้สี่ตัวเรียบร้อยตอนนี้เริ่มมาแล้ว <laughs> เราไปกันต่อเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าจะเต็มบ้านนะครับเก่งขึ้นแบบ สามพันเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเดี๋ยวถ้ามีบั๊กอะไรเด็ดๆอีกเดี๋ยวจะกลับมาแน่นอน See you ครับ